ตะวันรีวิวสวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องสำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่อยู่นะครับ เราจะมาคุยกันถึงตัววัสดุที่ใช้ทำตัวเครื่องบินบังคับวิทยุประเภทที่เป็นโฟมนะครับ เราก็เริ่มต้นกันที่โฟมก่อนนะครับ มันก็จะมีโฟมเขาเรียกว่าโฟมอัดนะครับ ก็จะมีโฟมอัดอยู่หลายขนาด มี ห้า มิล สาม มิล นะครับ มีครึ่งนิ้ว มี หนึ่ง นิ้ว นะครับ ก็มีอยู่หลายไซส์ มันก็อยู่ที่ว่าเราต้องการทำเครื่องบินประเภทอะไรนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เครื่องบินลำนี้ นะครับ เครื่องบินที่เราทำเป็น สาม ดี เนี่ย เราก็อาจจะใช้เป็นโฟม ห้า มิลทำก็ได้นะครับ หรือถ้าเป็นเครื่องบินเทรนเนอร์ที่เราคุยกันไปในคลิปแรกๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโฟมเนี่ยถ้าเรามาดูจริงๆมันจะเป็นโฟม ห้า มิลนะครับ ตัวหางนะครับ บางครั้งเราสามารถใช้โฟม สาม มิลทำได้ ต่อจากตัวนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมีวัสดุที่แปะอยู่ด้านข้าง เพื่อเสริมความแข็งแรงนะครับ ซึ่งวัสดุส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นแผ่นพลาสวูด นะครับ หน้าตาพลาสวูดก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะมีเรื่องของความหนามาเกี่ยวข้องอีกนะครับ หนามากก็จะแข็งแรงมาก แต่ว่ามันก็จะมีน้ำหนักที่มากนะครับอย่างตัวนี้เนี่ยฮะนี่ก็จะหนา เวลาเราตัดมาให้ดูเนี่ยเราก็จะเห็นว่า มันก็จะมีความหนาอยู่นะครับ เราไม่ใช้ในส่วนไหนบ้าง เราก็อาจจะใช้ในส่วนของ การ ทำด้านข้างเพื่อเสริมความแข็งแรง หรือมาทำด้านใต้เพื่อรองรับเวลาเราทำเป็นตัวชุด ชุดล้อที่จะลงรองรับการกระแทก หรือเสริมความแข็งแรงในบางส่วนที่อยู่ทางด้านหลังนะครับ ถัดจากพลาสวูดเนี่ยนะครับ ก็จะมีอีกประเภทหนึ่งเขาเรียกเป็นไม้อัดนะครับ ก็จะเป็นไม้อัดที่แตกต่างจากไม้อัดทั่วๆไปนิดหน่อยนะครับ ไม้อัดทั่วๆไปเนี่ยมันจะเวลาที่เราเลื่อยหรือเราตัดมันก็เป็นเศษไม้เยอะ แต่อันนี้เวลาเราตัดมาถ้าเราดูตรงนี้เราเห็นว่า งานก็จะมาเรียบนะครับ อันนี้ก็จะส่วนใหญ่ก็จะใช้ในการทำตัวที่ยึดแท่นยึดตรงนี้นะครับ แท่นยึดมอเตอร์ตัวนี้ หรือเอามาทำตัวนี้ก็ได้ นะครับ ในตัวไม้อัดนี้ก็จะมีอยู่หลายความหนาให้เราเลือกนะครับ แล้วก็แล้วแต่ว่าเราจะประยุกต์ใช้ในเครื่องบินประเภทอะไรบ้าง อีกแบบหนึ่งเป็นไม้เบลซ่านะครับ ไม้เบลซ่าเนี่ยคุณสมบัติเด่นคือเบาเบามากนะครับ ไม้เบลซ่าส่วนใหญ่ก็อาจจะเอามาใช้ในการทำตัว aileron ของเครื่องบินนะครับ ส่วนของ aileron ก็คือจะเป็นส่วนตรงนี้นะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรง เพราะว่าไม้เบลซ่าเนี่ย มันจะคงตัวนะครับ แต่ว่าเบา ก็จะมาใช้ในการทำตัว aileron ก็ได้ บาซ่าก็มีหลายไซส์อีกนะครับ มีความหนาให้เราเลือกหลายแบบหลายขนาดก็ขึ้นอยู่กับว่าจะใช้ทำอะไร ยกตัวอย่างเช่น ผมลองทำเป็น สาม ดี ขึ้นมานะครับ ปกติเนี่ยตัวนี้เนี่ย เวลาเราทำเราต้อง ดามด้วยแท่งคาร์บอนนะครับ ทีนี้แท่งคาร์บอนบางทีเราหาไม่ได้หรือว่าราคามันสูง เราก็ประยุกต์โดยการเอาไม้บาซ่าเนี่ย มาตัดแล้วทำดามตรงนี้เลยนะครับ มันก็จะทำให้ตรงนี้แข็งขึ้นไม่กระพือขึ้น ถัดจากนั้นนะครับก็จะเป็นตัวของ สีเวลาที่เราทำสีสวยๆอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะใช้ตัวเทปพวกนี้เขาเรียกว่าเป็น โอ พี พี เทป มันก็จะมีความ หนาเหมือนกันแต่ว่าไอ้ความสูงเนี่ยไม่เท่ากันนะฮะ ก็จะเป็น สอง นิ้ว หนึ่ง นิ้ว ครึ่งนิ้ว นี่ไปจนถึงเล็กสุดนะครับ เอาไว้ใช้ในการทำลวดลายต่างๆบนเครื่องบิน แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเทปใยสับปะรดนะครับ เอาไว้ในการติด จุดต่างๆ ที่เราต้องการยึดให้มันเหนียวนะครับ หรือเราจะดามขอบ เช่น เราจะเดินตามขอบของวินนี้ติด ตรงนี้ก็ได้เพื่อให้มันเกาะยึดกัน หรือเราจะลากตรงยาวตรงนี้ก็ได้นะครับ เพื่อให้มันดึงให้มันเป็นชิ้นงานที่แข็งแรงขึ้น แล้วก็จะมีตัว กาวยูฮูปอนะครับ เอาไว้เวลาเราจะติดเครื่องบินเนี่ยให้มันติดด้วยกัน เช่น มันมีชิ้นด้านนี้กับชิ้นด้านนี้นะครับ เขาจะมีรอยต่อเนี่ยเราก็จะใช้ตัวกาวยูฮูเนี่ยนะครับ ทาทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วเราก็ติด พอติดปุ๊บมันก็จะเหนียวอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็น แท่งคาร์บอนนะครับ แท่งคาร์บอนก็จะมีทั้งเป็น เอ่อเล็กใหญ่สี่เหลี่ยมวงกลม เอาไว้ใช้ในการดามปีก เช่นอย่างนี้นะครับ ถ้าเราไม่ใช้ตัวไม้บอลซ่าเราใช้แท่งคาร์บอนเนี่ย ดามเข้าไปเลยเหมือนกัน ก็ได้เหมือนกัน มันก็จะเล็กลงนะครับ หรือถ้าเป็นเครื่องบินที่มีขนาดปีกแบบนี้นะครับ ปีกโฟม ไซส์นี้เนี่ยบางทีเราไม่ได้ใช้แท่งคาร์บอนแบบนั้น เราก็จะใช้ประเภทหนึ่ง ก็จะเป็นแท่งประเภทแบบนี้ที่เป็น สามเหลี่ยมนะครับ ก็จะมีทั้งมี หนามากหนาน้อยแล้วแต่เราจะเลือกให้เหมาะสมนะครับ มันก็จะมีหลายไซส์ให้เราเลือก อ่ะอย่างอันนี้ เนี่ยนะครับ เวลาใช้งานปุ๊บเนี่ยเราได้ปีกโฟมมาเนี่ยเราก็จะเอาฝังลงไปในนี้นะครับ มันจะเป็น ทรงแบบนี้เราก็จะฝังลงไป พอฝังไปปุ๊บมันจะจมลงไป ส่วนหนึ่งจะจมลงไปใน โฟมอัด มันทำให้ตัวโฟมอัดเนี่ยแข็งแรงขึ้น แล้วเราก็ใช้เทปใยสับปะรด ตัวนี้คาดนะครับ คาดยาวนี่เลย เพื่อให้มันติดอยู่ที่ตรงนี้ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือตัว นี่ ต้องใช้นะครับปืนกาว กับกาวนะครับอันนี้ก็เป็น อุปกรณ์นอกนั้นก็เป็นพวกคัตเตอร์ที่รองอ๋อแล้วก็นี่ ลวดคันชักนะครับลวดคันชักก็จะอยู่ที่ตำแหน่งนี้ นี่นะครับ ยึดกับตรงนี้ เอาไว้ยึดตัวนี้ให้มันเด้งขึ้นเด้งลงนะครับอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ต่างๆที่เราใช้ในการ ทำ เครื่องบินนะครับ ครับส่วนของคลิปนี้ก็ จะเป็นประโยชน์กับเรานะครับเวลาที่เราจะเป็นจะต้องซ่อมแซมเครื่องบินของเรานะครับจะได้รู้ว่าจะต้องซื้ออะไรใช้ซ่อมยังไงตรงไหน หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ บินให้สนุกเล่นให้สนุกตะวัน-รีวิวสวัสดีครับ